คนไทย การจะก้าวเข้าไปอยู่ในระดับท็อปของเอเชียก็เป็นเรื่องยากแล้ว แต่การที่จะก้าวเข้าไปสู่ระดับโลก โดยอาศัยกำลังของคนคนเดียวนั้นยากกว่าอีกหลายเท่า คำถามก็คือ แล้วทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งถึงทำมันได้ ถ้าหากเราคิดว่าการต่อสู้ของผู้หญิงคนนี้ คือเรื่องราวการสร้างแบรนด์ที่มีแต่ความสุขความสดใส คือเรื่องราวที่ทุกคนพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือเธอ เพื่อให้เธอทำตามความฝันสำเร็จแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องราวง่ายๆ พวกนั้นเลยครับ ในการเดินทางของเธอคนนี้ มันมีกลุ่มคนที่พร้อมโจมตี พร้อมกันว่าร้าย คอยสร้างข่าวปลอม เพื่อฉุดเธอให้ตกลงมาให้ได้ และถ้าหากใครมีความคิดที่อ่อนต่อโลกไปเล่นเกมนี้แบบใสซื่อ ชีวิตคนนั้นพังแน่ครับ และตอนนี้ลิซ่ากำลังต่อสู้กับโลกจริง ๆ ที่โหดร้ายกว่าที่เราคิดอยู่ด้วยวิธีไหน นี่คือเรื่องราวในวิดีโอนี้ครับ และแน่นอนมันจะมีกลุ่มคนที่คอยปรามาสดูถูกหรือคิดว่าลิซ่าดังอยู่แล้ว การไปสู่ระดับโลกแบบนี้จึงทำได้ง่ายๆ และหากใครคิดว่าลิซ่าโชคดีที่มีผู้บริหารแบรนด์ใหญ่ๆ มาสนับสนุนเธออยู่ตลอดแล้วก็อยากให้ลองคิดใหม่กันดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะหากดาราที่แบรนด์เราสนับสนุนนั้นมีชื่อเสียงลดลง ความดังลดลง เราคิดว่าแบรนด์นั้นๆ จะสนับสนุนดาราคนนั้นต่อไหมครับคำตอบก็เป็นอย่างที่รู้กันว่าไม่มีทางเลยที่จะสนับสนุนต่อ ไม่มีทางเลยที่โลกจะใจดีกับเราเหมือนเดิม หากชื่อเสียงเราลดลง โลกของธุรกิจมีระบบผลประโยชน์ที่โหดร้ายอยู่ครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาอันตรายของลิซ่ามากๆ ในการที่จะก้าวขึ้นมาต่อสู้กับระบบผลประโยชน์ของโลกที่พร้อมจะลงโทษคนที่เดินเกมพลาด และหากลิซ่าจะเข้าไปมีสถานะศิลปินระดับโลก ตอนนี้สถานการณ์ของลิซ่านั้นจึงไม่ต่างอะไรกับการที่จะต้องทำสงครามอันดุเดือดเลยครับ ลิซ่ามีความจำเป็นต้องเดินหมากที่ก้าวร้าวครับเพื่อยึดฐานที่มั่นในใจของลูกค้า ที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยว่าต้องทำถึงขั้นนี้เลย ถึงจะมีพื้นที่ให้ลิซ่าได้อยู่ในโลกของการแข่งขันที่อันตรายและก็รุนแรงนี้ได้ และวิดีโอนี้คือสงครามที่รบกันอย่างดุเดือดในการเปลี่ยนสถานะของลิซ่าจาก star สู่ global pop star ที่ต้องขออนุญาตบอกเลยว่าแต่ละก้าวของลิซ่านั้นฉลาดและกล้าหาญในแบบที่คนธรรมดาไม่กล้าแม้แต่ที่จะคิดที่จะเริ่มสงครามนี้ด้วยซ้ำ ในทีมของลิซ่าต้องมีนักวางแผนกลยุทธ์ด้านภาพลักษณ์ฝีมือฉกาจอยู่ด้วยแน่นอน เพียงแต่งานนี้เป็นงานเบื้องหลัง จึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องการวางกลยุทธ์กันมากนัก แต่การที่ลิซ่ากำลังต่อสู้อยู่กับสงครามที่ไม่ธรรมดา กลยุทธ์ที่ใช้จึงต้องมีความพิเศษไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เราจึงแบ่งบทกลยุทธ์สงครามที่ลิซ่าใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ออกเป็น 4 กลยุทธ์ครับ ซึ่งกลยุทธ์ที่ 2 และ 3 อยากให้คุณระมัดระวังให้ดีเนื่องจากมีความอันตรายมากหากนำไปใช้แล้วเกิดความผิดพลาดจะถูกลงโทษได้ทันที และกลยุทธ์ข้อที่ 1 ที่ลิซ่าใช้ที่ผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ The Rolls Royce Effect หากเราสังเกตดูโซเชียลมีเดียของลิซ่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับที่ลิซ่าจะทำแบบนี้ตลอด และการกระทำของลิซ่านั้นกลับสามารถบังคับสมองของผู้ที่พบเห็นให้วางตำแหน่งของลิซ่าเป็นบุคคลสำคัญโดยที่ไม่รู้ตัว และสมองของมนุษย์เรานั้นก็ไม่สามารถต่อต้านลิซ่าในเรื่องนี้ได้เลย และการที่จะเข้าใจกลยุทธ์สงครามข้อที่ 1 ของลิซ่านี้นั้น ผมขอพาคุณมาพบกับกลยุทธ์ของแบรนด์ยนตรกรรมสุดหรูระดับท็อปของโลกอย่างโรลส์รอยซ์ครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูการทดลองจาก The Washington Post ในปี 2007 ที่เชิญนักไวโอลินระดับท็อปของโลกอย่างคุณโจชัวเบลมาทำการแสดงในสถานีรถไฟใต้ดิน แม้จะมีการแสดงที่ดีมากเพียงใด และเสียงจากไวโอลินที่ราคามากกว่า 100 ล้านบาทของโจชัวจะไพเราะมากขนาดไหน ก็ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจการแสดงนี้เลยครับ แต่กลับกันเมื่อโจชัวเบลได้ขึ้นแสดงกับวงออเคสตราระดับโลกบนเวทีที่มีชื่อเสียงระดับโลก บัตรเข้าชมการแสดงที่ราคาแพงมากของโจชัวเบลกลับขายหมดทุกใบทุกรอบ นี่คือความลับและความแปลกมากๆทางสมองมนุษย์ครับ เนื่องจากมนุษย์ชอบเปรียบเทียบ และในกรณีของโจชัวเบล เมื่อเขาแสดงที่สถานีรถไฟใต้ดิน มนุษย์จะเปรียบเทียบโจชัวกับสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้น และสมองก็จะประเมินว่าโจชัวคนนี้ไม่ค่อยมีมูลค่า ไม่ค่อยมีคุณค่ามากนะ จึงไม่ได้ให้ความสนใจกับโจชัวเบลเลยครับ แต่เมื่อโจชัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือเวทีที่ดีในระดับโลก สมองของมนุษย์ก็จะตีมูลค่าของโจชัวไว้สูงมาก นี่คือจุดอ่อนและความบิดเบี้ยวในสมองมนุษย์ และโรลส์รอยรู้จุดอ่อนของมนุษย์ข้อนี้เป็นอย่างดี เราจึงไม่ค่อยพบรถยนต์ของโรลส์รอยในงานมอเตอร์โชว์หรืองานแสดงรถแบบธรรมดาทั่วไป ซึ่งลิซ่าก็รู้ความลับของโรลส์รอยนี้ครับ เพราะโรลส์รอยรู้ว่าหากสิ่งแวดล้อมที่มีแต่รถยนต์แบรนด์อื่นๆ มาอยู่รอบๆโรลส์รอยสมองของคนก็จะให้คุณค่าและตีมูลค่าของโรลส์รอยลดน้อยลงไป ดังนั้นโรลส์รอยจึงสร้างเวทีขึ้นมาใหม่ ที่จะทำให้สมองของมนุษย์เปรียบเทียบแล้วให้มูลค่ากับโรลส์รอยในจุดที่มูลค่าสูงเสมอ แบรนด์นี้จึงเลือกปรากฏในงานแสดงเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวราคาแพง หรือไปปรากฏตัวในงานแสดงเรือยอชท์ที่มีมูลค่าสูง เพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่มีมูลค่าสูง อย่างเครื่องบินเจ็ตและเรือยอชท์นั้นสร้างการเปรียบเทียบและยกระดับมูลค่าของแบรนด์โรลส์รอยให้มีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นไปด้วย เชื่อได้เลยว่านักวางกลยุทธ์ด้านภาพลักษณ์ของลิซ่าจะต้องเป็นคนที่คอยแนะนำและควบคุมภาพที่จะปล่อยลงในสื่อโซเชียลมีเดียของลิซ่าอย่างเข้มงวดและจริงจังมากครับ เพราะนักวางกลยุทธ์ของลิซ่านี้จะต้องสร้างเวทีการแสดงใหม่ๆ ในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอทุกครั้ง เพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวลิซ่าเป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อให้มูลค่าของลิซ่าอยู่ในระดับที่สูงตลอดเวลา และเพื่อให้แบรนด์ของลิซ่ามีความ exclusive พิเศษ มีเอกลักษณ์เฉพาะมากกว่าคนอื่นๆ สิ่งแวดล้อมของลิซ่าที่สำคัญจึงไม่ใช่สถานที่สุดหรู เพราะสถานที่นั้นคนอื่นๆ ก็เดินทางไปได้ และสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของลิซ่าก็ไม่ใช่ gadget หรือว่า accessory ราคาแพง แต่สิ่งแวดล้อมที่สำคัญของลิซ่าที่คนทั่วไปยากมากๆที่จะเลียนแบบได้ก็คือกลุ่มคนระดับท็อปของโลกที่ยืนอยู่ข้างๆลิซ่านั่นเอง ตัวอย่างเช่นภาพลิซ่ากับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสที่ให้ความเอ็นดูดูแลลิซ่าเหมือนคนที่สนิทกันมากๆ ภาพลิซ่ากับเทเลอร์สวิฟต์ศิลปินระดับท็อปของโลกที่ยืนข้างกันที่มีคนกดถูกใจภาพเซตนี้มากกว่า 11 ล้านคน หรือภาพลิซ่ากับแม็กซ์เวอร์สตัปเพนสุดยอดแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันที่ยากมากที่จะเห็นแม็กซ์ยิ้มแต่ก็มายืนยิ้มอยู่ข้างลิซ่าครับ ตัวอย่างเหล่านี้เป็นการตอกย้ำเพื่อแสดงภาพลักษณ์ของลิซ่าว่ามูลค่าของลิซ่าจะต้องถูกประเมินไว้อยู่ในมูลค่าที่สูงอยู่เสมอ นักวางกลยุทธ์ของลิซ่านั้นต้องการให้มูลค่าที่สูงของลิซ่าเป็นอาวุธที่คอยช่วยลิซ่าในการต่อสู้ที่รุนแรงในระดับโลก เขาจึงเข้มงวดกับภาพและสื่อที่จะปล่อยออกมาในโซเชียลมีเดียมากๆลิซ่ากำลังเดินเกมอันตรายมาก โลกของเราไม่ได้ใจดีไม่ได้ง่ายที่ว่าคุณสวยคุณเก่งคุณมีความสามารถแล้วจะรับประกันให้คุณดังได้ไม่อย่างนั้น Miss Universe จะต้องดังและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องยาวนานกันทุกคนซึ่งพวกเราก็ทราบว่าความดังไม่ได้ทำกันง่ายๆแบบนั้นดังนั้นจากสิ่งที่ลิซ่ากระทำต่อไปนี้แสดงให้เห็นเลยว่าลิซ่าและทีมงานมีความเจนจัดในการเดินเกมการตลาดกล้าเดินในตาเดินที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมีความอันตรายและมีความเสี่ยงกับลิซ่ามากเหลือเกินครับจึงเป็นที่มาของกลยุทธ์สงครามข้อที่2ที่ลิซ่าใช้ที่ผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ Brave to be purple cow กล้าที่จะเป็นวัวสีม่วง สมมุติหากว่าเราต้องสวมบทเป็นนักข่าวและเราต้องไปทำข่าวในหมู่บ้านที่เลี้ยงวัวการหาข่าวที่จะทำให้คนสนใจในหมู่บ้านธรรมดาแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทั้งหมดถ้าหากบังเอิญสายตาของเราเหลือบไปมองเห็นวัวที่มีสีม่วงผิดธรรมชาติขึ้นมาเราจะรีบวิ่งไปถ่ายรูปและนำเสนอข่าวที่ผิดธรรมชาติเรื่องวัวสีม่วงนี้แน่นอนดังนั้นกฎข้อสำคัญของการเพิ่มความดังที่ดึงดูดนักข่าวให้มาทำข่าวให้เผยแพร่ไปทั่วโลกได้ก็คือต้องสร้างเรื่องผิดธรรมชาติให้ได้ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมปี 2566 เนื่องจากมันมีคำค้นหาคำหนึ่งใน Google ที่อยู่ดีๆก็เกิดการ search หาคำนี้อย่างบ้าคลั่งผิดธรรมชาติขึ้นมาและคำคำนี้ทำให้เกิดข้อถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ซึ่งคำคำนี้ก็คือ Crazy Horse Paris ลิซ่ากำลังทำให้ตัวเองเป็นวัวสีม่วงที่โดดเด่นในโลกขึ้นมาทันทีครับ เพราะคำว่า Crazy Horse เมื่อรวมกับลิซ่านั้นมีความผิดธรรมชาติ และเหนือความคาดคิดของฐานแฟนคลับลิซ่าไปไกลมากๆครับ และการสร้างวัวสีม่วงของลิซ่าครั้งนี้ก็ตรงกับหลักการสร้างความดัง 3 ประการอย่างลงล็อกพอดีครับ โดยประการแรกคือ contrast หรือการทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับหลักการดั้งเดิมที่เคยทำเพราะในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ศิลปิน K-pop จะมาทำการแสดงที่เซ็กซี่กับ Crazy Horse แบบนี้ทำให้การมี contrast ผิดธรรมชาติผิดจากความปกติที่เคยเป็น ข่าวของลิซ่าจึงเกิดการแพร่ระบาดทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว และหลักการสร้างความดังประการที่ 2 ก็คือ curiosity หรือความสงสัยอยากรู้อยากหาคำตอบว่า เอ๊ะ Crazy Horse นั้นเป็นการแสดงแบบไหน โดยคำว่า Crazy Horse ก็ผิดธรรมชาติมากจนทำให้ความอยากรู้เกิดขึ้นในสมองของคนในระดับที่สูงมาก จึงทำให้มีการค้นหาคำตอบผ่านการ search ใน Google ในระดับปริมาณที่สูงผิดธรรมชาติเช่นเดียวกัน และความอันตรายที่อาจทำร้ายลิซ่าได้เลยก็คือหลักการสร้างความดังประการที่ 3 นี้ครับ กับคำว่า controversy หรือการสร้างความขัดแย้งทางความคิดในระดับที่รุนแรงขึ้นมา เพราะการที่ลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงที่ Crazy Horse นั้น มันมีความขัดแย้งทางความคิดอย่างหนัก ซึ่งมันหนักมากซะจนประเทศจีนทำการปิดบัญชีเหวยปัวของลิซ่าลงไปเลย ทั่วโลกเกิดการถกเถียงในประเด็นเรื่องความเหมาะสมทางด้านศีลธรรม การแสดงครั้งนี้จึงมีความเสี่ยงและความอันตรายต่อภาพลักษณ์ของลิซ่าอย่างมากครับ และสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือลิซ่าทำให้คนจดจำการแสดงครั้งนี้ที่ Crazy Horse ได้ไม่มีวันลืมครับ หากลิซ่าเลือกการแสดงแบบธรรมดาที่คนอื่นเขาทำกันเช่นการร้องเพลงธรรมดา มันยากมากครับที่จะสร้างแบรนด์ให้ลิซ่าได้ ลิซ่าจึงใช้ความผิดธรรมชาติกระตุ้นความขัดแย้งทางความคิดเพื่อขโมยความจำในความกล้าที่จะเปิดโลกการแสดงใหม่ๆขึ้นมา และลิซ่าก็พิสูจน์ให้เห็นจากผลตอบรับและเสียงชื่นชมเชิงบวกไว้แล้วว่าการแสดงของลิซ่าที่ Crazy Horse ไม่ใช่การระบำโป๊เปลือยแต่อย่างใด แต่ลิซ่าระมัดระวังต่อขอบเขตศีลธรรมได้อย่างดีครับ จึงได้รับการชื่นชมว่านี่คือการแสดงเชิงศิลปะที่ประสบความสำเร็จและสร้างแบรนด์ให้ลิซ่าได้อย่างแท้จริงทำให้การเป็นวัวสีม่วงของลิซ่าในครั้งนี้ได้รับการนำเสนอข่าวจากหนังสือพิมพ์และนิตยสารระดับโลกมากมาย เป็นการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของลิซ่าในระดับโลกแบบฟรีๆเลยครับ นี่คือผลลัพธ์ของความกล้าหาญที่ยืนหยัดในความคิดของตัวเองของลิซ่าที่กล้าเสี่ยงในการทำในสิ่งที่ผิดธรรมชาติไม่ธรรมดา ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงสำเร็จแบบไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ และผมมีข่าวดีครับ เพราะคุณจะได้รับหนังสือฟรี การตลาดที่ไม่ควรรู้กับกลยุทธ์ต้องห้าม ที่จะพาให้อาชีพการงานของคุณหรือธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จแบบไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ถ้าได้รู้เรื่องนี้ อย่าลืมรอดูวิธีรับหนังสือฟรีได้เลยในช่วงถัดไปครับ คุณจะช่วยลิซ่าได้หรือไม่ และเพื่อเพิ่มความกดดัน หากคุณตอบคำถามนี้ผิดอาจจะส่งผลร้ายกับความดังของลิซ่าได้เลย คำถามนี้คือมีลูกโป่งสีดำอยู่ 100 ใบกำลังลอยไปมา โดยลูกโป่งแต่ละใบมีหมายเลข1ถึง100ที่เล็กมากๆ ติดอยู่ใต้ลูกโป่งแต่ละลูกโดยไม่ซ้ำกัน เราจะทำอย่างไรถึงจะเลือกลูกโป่งหมายเลขที่ 27 ออกมาได้อย่างแม่นยำครับ โจทย์นี้ให้เวลาคิด 3 วินาทีเท่านั้น 3 2 1 คำตอบของคำถามนี้อยู่ในกลยุทธ์สงครามข้อที่ 3 ที่ลิซ่าใช้ครับ แต่ว่ามันจะมีอันตรายต่อคนที่เลียนแบบลิซ่ามากๆ แต่ผมจะขออนุญาต ตีแตกก็คือ The Science of Scarcity วิทยาศาสตร์แห่งความขาดแคลน ในโลกที่เรามีเวลาเลือกลูกโป่งใบที่ 27 ออกมาในเวลา 3 วินาทีอย่างแม่นยำนั้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ และลิซ่าก็เข้าใจมากๆในเรื่องนี้ หากลิซ่าจะเป็นลูกโป่งหมายเลขที่ 27 และต้องการให้คนเลือกลูกนี้ให้ได้คำตอบที่ลิซ่าใช้อาจจะง่ายกว่าที่เราคิดกันครับ เพราะคำตอบของคำถามข้อนี้ก็คือลิซ่าจะไม่มีวันเป็นลูกโป่งสีดำเด็ดขาดครับ แต่ว่าลิซ่าจะเป็นลูกโป่งสีทองในหมู่ของลูกโป่งสีดำเพื่อให้เราเลือกได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เพราะถ้าเรามองดูจำนวนคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียขณะนี้ มันมีคอนเทนต์จำนวนมากที่เราไม่มีวันดูหมดได้เลยครับ ดังนั้นหากลิซ่าต้องการทำให้คนดูเห็นว่าลิซ่ากำลังจะมีคอนเทนต์ที่สำคัญออกมาลิซ่าจึงใช้วิทยาศาสตร์แห่งความขาดแคลนมาเป็นอาวุธครับ ถ้าเราดู IG ของลิซ่าเป็นตัวอย่าง เราจะเห็นได้ว่าลิซ่าโพสต์น้อยมากๆ เฉลี่ยแล้ว 1-2 สัปดาห์ถึงจะมีการโพสต์ 1 ครั้ง ซึ่งการโพสต์น้อยๆแบบนี้เป็นความขาดแคลนที่ทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นครับทำให้ลิซ่าโพสต์เมื่อไหร่คนจะหยุดและสนใจดูทำให้ engagement ในโซเชียลมีเดียพุ่งสูงมากๆ แต่ถ้าหากลิซ่าไปใช้วิธีธรรมดาเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ ที่โพสต์ทุกวันวันละหลายครั้ง แบรนด์เหล่านี้แม้จะมีคนตามหลายล้านคน แต่เราจะเห็นว่ามีคนกดไลค์แค่หลักสิบหรือหลักร้อยคนเท่านั้น ปัญหามันเกิดเนื่องจากแบรนด์ใหญ่ๆเหล่านี้ ไม่รู้ในสิ่งที่ลิซ่ารู้ว่าอัลกอริทึมในโซเชียลมีเดียปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ AI ที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดครับทำให้แบรนด์เหล่านี้ถูกลงโทษ โดยการปิดกั้นไม่ให้คนมองเห็นโพสต์ แต่คำเตือนก็คือถ้าหากเราไม่ดังเท่าลิซ่าแล้วจะใช้กลยุทธ์วิทยาศาสตร์แห่งความขาดแคลนนี้เลียนแบบลิซ่าจะยิ่งแย่และอันตรายอย่างมาก คือห้ามเลียนแบบลิซ่าเด็ดขาดครับ แต่ถ้าหากใครอยากดังเพิ่มมากขึ้น อยากให้คนสนใจเพิ่มขึ้น ผมแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว โดยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อย่าลืมรอดูวิธีรับหนังสือฟรีได้เลยครับ ไม่มีใครได้ยินเสียงจากคนที่เงียบ ถ้าหากดาราหรือศิลปินท่านใดได้ไปงานเดินพรมแดง ออกงาน High Profile Fashion Event ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ ครับ เพราะเหมือนเป็นการยกระดับภาพลักษณ์แบรนด์ส่วนบุคคลของศิลปินดาราท่านนั้น เพื่อต่อยอดสร้างโอกาสที่มากขึ้นในอนาคต ในส่วนของทีมการตลาดลิซ่าที่วางแผนให้ลิซ่าเป็น global pop star ระดับโลก การที่จะเข้าร่วมงานนั้นในแบบเดียวกันกับศิลปินท่านอื่นๆ ไม่น่าเชื่อว่ามันอาจจะกลายเป็นความล้มเหลวในการสร้างแบรนด์ให้ลิซ่าทันที โลกของการแข่งขันเพื่อเป็นไอคอนในระดับโลก ถ้าทำได้ไม่ดี อาจพาให้คนที่เข้าร่วมจมดิ่งสู่ความล้มเหลวได้เลย แสงแฟลชที่กำลังสาดส่องบนพรมแดงที่เดิน อาจจะนำพาให้คนที่เข้าร่วมอย่างใสซื่อไร้กลยุทธ์เปิดประตูสู่การดับแสงลงอย่างมืดมิดเลยก็ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยครับ จึงเป็นที่มาของกลยุทธ์สงครามข้อที่ 4 ที่ลิซ่าใช้ที่ผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ The Light ความเข้าใจเรื่องแสง ถ้าเราต้องการไปสู่ระดับโลก แต่ไม่มีความเข้าใจว่าสมองของมนุษย์นั้นสามารถลงโทษคนที่เดินเกมพลาดอย่างหนักหน่วงได้ ความหวังที่จะก้าวสู่ระดับโลกก็จะริบหรี่ลงไปมากครับ ในการเข้าใจการทำงานของสมอง ถ้าหากมีคำถามว่ามนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์คือใคร หลายท่านตอบได้ว่านีลอาร์มสตรอง หรือมีคำถามว่ามนุษย์คนแรกที่สร้างเครื่องบินได้สำเร็จคือใคร หลายท่านก็ตอบได้ว่าพี่น้องตระกูลไรท์แต่ถ้าหากเพิ่มคำถามอีกนิดครับ ถ้าหากมีคำถามว่าคนที่เหยียบดวงจันทร์คนที่2เป็นใคร หรือคนที่สร้างเครื่องบินสำเร็จเป็นคนที่2คือใคร ก็จะเกิดความเงียบจากการไม่รู้คำตอบที่ถูกต้องทันที สมองของมนุษย์มันน่ากลัวมากครับ เพราะถ้าหากเรามองในมุมมองของคนที่สร้างเครื่องบินสำเร็จเป็นคนที่2 เขาก็มีความพยายาม และมีความกล้าที่จะเสี่ยงตาย ไม่แพ้ไม่แตกต่างจากคนที่สร้างเครื่องบินสำเร็จเป็นคนแรกเลย แต่เมื่อเขามาเป็นที่2 เขาจะถูกลงโทษโดยสมองของมนุษย์ทันที เพราะเขาจะถูกลืมจากหน้าประวัติศาสตร์ เนื่องจากคนจะสนใจแต่คนที่อยู่ในลำดับที่1เท่านั้นครับ สมองของคนเรานั้นจะใส่ใจและสนใจกับเรื่องที่มีความสำคัญเท่านั้นครับและลิซ่าที่เข้าใจเรื่องนี้จึงเดินเกมการต่อสู้กับสมองไว้อย่างน่าสนใจมากครับลิซ่าเดินเกมอย่างไร การสร้างแบรนด์ในระดับโลกให้สำเร็จมันไม่ใช่แค่การดึงดูดความสนใจ เพราะการสร้างแค่ความสนใจมันมีราคาถูกทำได้ง่ายมากครับ อย่างเช่นหากมีคนแต่งตัวประหลาดหรือทำพฤติกรรมประหลาดก็สามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนได้แล้ว แต่การสร้างแบรนด์ในระดับโลกที่ประสบความสำเร็จนั้น จุดเป็นจุดตายจะอยู่ที่เราจะสามารถสร้างความจดจำให้ผู้คนเนี่ยจำเราได้ว่าเราเป็นคนสำคัญได้หรือเปล่าต่างหากครับ ถ้าผมขออนุญาตทบทวนความจำในงานแฟชั่นของหลุยส์วิตตองใครเป็นคนเดินเข้างานเป็นคนสุดท้ายครับ หรือในงานแฟชั่นของบูลการีใครเป็นคนเดินเข้างานเป็นคนสุดท้ายครับคำตอบก็คือคนที่สำคัญที่สุดของงานนั่นก็คือลิซ่านั่นเอง ในการสร้างแบรนด์ของลิซ่านั้นทีมวางแผนกลยุทธ์จะต้องทำงานกันอย่างหนักแน่นอนครับเนื่องจากจะต้องคุยรายละเอียดในการดีลงานทำข้อตกลงต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าลิซ่าจะถูกจดจำในฐานะคนที่สำคัญที่สุดให้ได้ เพื่อให้ก้าวเข้าสู่ระดับโลก งานสำคัญแบบนี้ลิซ่าไม่สามารถเป็นตัวประกอบของใครได้เลยมันอาจฟังดูโหดร้าย แต่ก็เป็นเรื่องจริงของโลกที่ว่าหากคุณต้องการเป็นระดับท็อปของโลก คุณไม่สามารถอยู่ในแสงสปอตไลท์เหมือนกับคนอื่นๆได้ ถ้าเข้าร่วมงานแบบธรรมดา สื่อชั้นนำของโลกก็จะลืมคุณไปเลย บางคนเข้าร่วมงานเขาต้องอาศัยแสงสปอตไลท์จากงานเหล่านั้นเพื่อส่องให้เขาคนนั้นสว่างขึ้น แต่มันต้องไม่ใช่กับลิซ่าครับเพราะลิซ่าต้องเข้าร่วมงานนั้นเพื่อที่จะเป็นแสงส่องให้งานนั้นๆ สว่างเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมต่างหาก และแสงที่ออกมาจากตัวของลิซ่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่แสงเหล่านั้นมันเป็นการรวมพลังของคนนับล้านที่รักในตัวตนของลิซ่า รักในความประพฤติการวางตัว รักในความอดทน รักในการไม่ยอมแพ้ รักที่ลิซ่าสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความรักนี้รวมกันเป็นแสงที่ทำให้ลิซ่าสว่างกว่าใครทำให้ลิซ่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในสปอตไลท์แต่ลิซ่าคือ light คือแสงที่เกิดจากการรวบรวมดวงใจ เพราะพลังจากแสงที่ยิ่งใหญ่จะมาจากการที่ลิซ่าชนะใจทำให้คนที่รักร่วมกันส่งพลังออกไปเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญให้ลิซ่านั่นเองครับ มันจึงไม่มีแสงใดสว่างไปกว่าแสงที่เกิดจากความรักอีกแล้ว นี่คือข้อแตกต่างที่ทำให้ลิซ่าสามารถก้าวเข้าสู่ระดับท็อปของโลกครับ ผู้หญิงที่กำลังเดินฝ่าสายฝน ไปคนเดียว ถ้าหากเรามีประสบการณ์ในการทำงานกับฝรั่งชาวตะวันตก ภาพลักษณ์ของประเทศไทยแม้จะดีขึ้นมากกว่าในอดีต แต่ถ้าหากพูดกันตามจริงแบบไม่โลกสวย สื่อของฝรั่งยังฉายภาพว่าไทยยังเป็นประเทศที่ล้าหลัง และมีการค้ามนุษย์อยู่ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในช่อง DW Documentary ช่องสารคดีที่มีคนตามมากกว่า 5,600,000 คน ก็เพิ่งเผยแพร่สารคดีเกี่ยวกับการขายบริการทางเพศในประเทศไทย และมีหลายคอมเมนต์ที่ดูถูกผู้หญิงไทย ดูถูกผู้ชายไทยที่ไม่เก่งไม่เข้มแข็งพอที่จะดูแลผู้หญิงในชาติตัวเอง จนผู้หญิงต้องขายร่างกายให้กับคนต่างชาติ ดูถูกไปถึงระบบราชการ หรือว่าคนที่กำลังบริหารประเทศ ภาพลักษณ์ของไทยในมุมมองของชาวตะวันตกนั้นยังไม่ค่อยดีอยู่ครับ และการที่ลิซ่าเป็นผู้หญิงไทยกำลังฝ่าเข้าไปสู้รบปรบมือกับทางตะวันตกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และคนที่เกลียดคนที่แอนตี้ลิซ่าเขาไม่เห็นจริงๆเหรอครับว่าลิซ่ากำลังทำอะไรอยู่ ทราบไหมครับว่าณเวลานี้ถ้าผู้หญิงไทยไปบอกชาวต่างชาติว่าเขาเป็นผู้หญิงไทยนะแทนที่จะโดนดูถูกเหมือนในอดีต แต่ฝรั่งจะเปลี่ยนมาบอกกับผู้หญิงไทยคนนั้นว่าอ๋อประเทศไทยประเทศที่ลิซ่าอยู่จากข้อความนี้มันสะท้อนออกมาว่าลิซ่าเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่ดีๆให้กับคนไทยอยู่ได้ใช่ไหมครับ และความน่ารักของลิซ่าที่แหกกฎกลยุทธ์ Rolls Royce Effect ของตัวเองที่มักจะเน้นถ่ายรูปกับคนดังระดับโลกเท่านั้น หากลิซ่านึกถึงแค่ตัวเองลิซ่าจะใส่ชุดไทยแล้วโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียไหมครับในมุมมองของหลายคนลิซ่ายังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่เด็กคนนี้กล้าหาญมากนะครับพวกคนที่เกลียดลิซ่าคุณคิดว่าโลกใบนี้มันเป็นเรื่องง่ายเหรอครับคุณคิดว่าเบื้องหลังการทำงานกับฝรั่งฝั่งตะวันตกนั้นจะไม่มีคนดูถูกลิซ่าหรือแม้แต่กระทั่งด่าลิซ่าทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยเหรอครับโลกนี้มันไม่ได้เป็นสีชมพูปูด้วยพรมแดงโรยด้วยกลีบกุหลาบที่มันจะไม่มีคนนินทาหรือว่ากำลังเตะตัดแข้งตัดขาลิซ่าอยู่นะครับการที่เราไม่เห็นลิซ่าเหนื่อยการที่เราไม่เห็นลิซ่าร้องไห้ในสื่อที่ลิซ่าโพสต์ออกมามันไม่ได้หมายความว่าลิซ่าจะเหนื่อยไม่เป็นหรือร้องไห้ไม่เป็นเมื่อมีคนมาโจมตีเธอครับเพราะเราน่าจะจำได้ว่าเมื่อมีคนโจมตีลิซ่าตรงๆไม่ได้ก็กลับเปลี่ยนไปโจมตีคุณแม่ของลิซ่าแทนจนทำให้คุณแม่ของลิซ่าต้องปิดบัญชี Instagram ลงไป เหตุการณ์นี้มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าโลกของเราเนี่ยมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยครับ บางคนก็โจมตีว่าลิซ่าก็แค่ต้องการให้ตัวเองดัง เพื่อที่จะแค่หาเงินเท่านั้น หากลิซ่าคิดแค่แบบนั้นจริงๆลิซ่าจะนึกถึงประเทศไทยจะแสดงออกถึงความเป็นไทยเมื่อมีโอกาสทุกครั้งไปทำไมครับลิซ่าจะนึกถึงการพาแบรนด์คนไทยไประดับโลกด้วยกันเพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่และโปรโมทความสามารถของคนไทยคนอื่นๆ ไปทำไมครับ ในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าจะมีชื่อเสียงหรือเปล่า การที่ได้รับแรงกดดันจากคอมเมนต์ว่าร้ายเกลียดชังอยู่ตลอด มันสามารถทำให้เราล้ม หมดกำลังใจ หมดแรงสู้ได้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เมื่อล้มแล้วมันก็ยากที่จะมีแรงกลับมาลุกขึ้นยืนอีก แต่ลิซ่าก็กำลังลุกอยู่ทุกครั้ง ล้มแล้ว โดนโจมตีอีกแล้วลิซ่าก็ยังพยุงตัวเองขึ้นมาเดินสู้ต่ออยู่เสมอ ลิซ่ากำลังแสดงความพยายามเพื่อให้คนไทยได้เห็นว่าหากคนไทยตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็สามารถไปสู่ระดับโลกได้จริงๆ ดังนั้นถ้าหากเราจะดูแค่เปลือกนอก เราก็อาจจะเห็นแค่ว่าลิซ่าดังลิซ่าสวยลิซ่าเก่ง แต่ถ้าเราเจาะลึกไปที่แก่นข้างใน นี่คือผู้หญิงที่กล้าหาญไม่ยอมแพ้กำลังอดทนฝ่าฟันในเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยกับดักที่พร้อมจะทำร้ายและทำลายอยู่ทุกย่างก้าวที่เดิน ดังนั้นไม่ว่าใครจะว่าอย่างไร ในความรู้สึกนี้ขออนุญาตมอบแค่คำคำเดียวให้คำคำเดียวที่จะบอกผู้หญิงคนนี้ว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจ ขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าลิซ่าครับสำหรับของขวัญพิเศษที่ผมสัญญาไว้ คุณได้รับหนังสือพิเศษเล่มนี้ฟรีเลยครับ โดยไปดูวิธีรับฟรี 100% ได้ที่ส่วนรายละเอียด description ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และผมขออนุญาตใช้ช่วงนี้แจ้งเตือนถึงความอันตรายในการทำธุรกิจในยุคที่ AI หุ่นยนต์เนี่ยสามารถแย่งงานและทำลายธุรกิจของคนที่ไม่ได้เตรียมตัวให้ดี ในอนาคตที่ใกล้เข้ามามากๆ ซึ่งเป็นปัญหาที่เร่งด่วนจริงๆครับ ดังนั้นทางแก้ที่เร็วที่สุดที่ AI ยังสู้มนุษย์ไม่ได้ ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายทันทีก็คือการที่เราเข้าใจและสามารถบังคับสมองมนุษย์ด้วยวิทยาศาสตร์ ที่วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนในประเทศไทย วิธีนี้คนส่วนใหญ่ในไทยยังไม่เคยรู้มาก่อนครับ หากคุณสนใจแล้วก็ผมมีคลาสเรียน Exclusive ที่ผมตั้งใจมาก ๆ ที่ชื่อว่า Neuro Stories Master Class การตลาดเรื่องเล่าสั่งสมอง ที่คุณจะค้นพบความลับของวิทยาศาสตร์สมองระดับ Masterpiece เลยครับ ที่ส่งผลต่อยอดขาย ด้วยการควบคุมสารเคมีในสมองมนุษย์ ผมสอนรอบแรกอยู่ที่ 22,500 บาท แต่สำหรับผู้ที่ดูวิดีโอนี้แล้วแอดไลน์ @madbiz
แล้วใส่รหัส rockstar
จะมีส่วนลดให้ถึง 16,510 บาทครับ อยู่ที่ 5990 เท่านั้น คุณสามารถมั่นใจและไว้ใจว่าคลาสเรียนนี้สามารถช่วยคุณเพิ่มยอดขายแบบที่คุณไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลยครับ โดยยืนยันจากรีวิวของผู้ที่เรียนรอบแรกที่เรียนคลาสนี้แล้ว รีบแอดไลน์ก่อนที่คลาสเรียนรอบนี้จะเต็มครับ แอดไลน์ ID @madbiz ทักแอดมินได้เลยครับ พบกันในวิดีโอถัดไปกับ madbiz ธุรกิจตีแตกครับ